มือนีกระทางเยมวยเพิ่นเนาะสีไปเอาท้างไห่งไนางอีกหนาหางกกนาอีกแต่มมนก็กี้สันว์เนี่ยเด้อเพราะว่าลูกปลาจับเอาบุร้บุีมีใหม่กันส <laughs> ักกันสัลเลยเด้อทำมาบร่บรทำไมปดลายเลย ปอ้โทษนอนไม้สั้นๆมีเต็นทนอนใหญ่ๆปะลุงเลยอ้ามืดแทะเองเอาผึกงตาเนาะมาใส่มาใส่นอนไม้มีเปลือกเขาให้ขนาดมีปลาดเอาปลาเนาะน่อนไม้เบิ่งปุ๊บงั้นเอกเอานอนไม้ น้อยกับโนย่ายค่ะนี่ถ้าเราลูกปลาแล้วก็เลยมวยพันล่อหอบด้วยสมุนวนมือทา,างมยพันธ์เอาไม่ไ <S <S นอนใหา่มากเบไไิ้นง,นง,นง,งน้อยกัน้อยลุกปลาเสียแล้วกีเด้อมีนเปดุงเบิงเบิ้งสัเนนะ

มีนก็นอยใงไ่โอมีนออนเม่ตันนี้ลเดนอบ่หวนอนไหมเอี สัันๆวนๆก็นำไม้รังกัเป็นหัวอ้อมมายนะมีงแกมือก็นำกำนีตู้ขับมาเก็บน้ำไม่กินนายไปกินมาหอาเลย เราจะทำการจัดการท่านนอม่เลยเอย่นันไม่นอนนะสุน

มานไมกได้ก็ไม่ได้มันก็ตามไม่บนบอกว่าอาจะน้าไม้ด้วยเหรอบางคนโทรีเด้อ <laughs> Nó tuyệt là... một... này ngay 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 มีป่ากันงไม้บ้านทำมีแต่อาเซียมเอพอแล้วพนังแล้วอีกนังน้ำลายนะแลยวชิพากันลุกไปหาบุกเกาะอื่นอีกนะแบบบ้านเฮากระบอสแบบซื้อนอไม้กับนองไม้นไมอไม้ซุ้งเพิ่นว่า น่องปาอะไรเคยยินนี่เลยคนมาบ้านมานอนขึ้นมากขึ้นเลยฮะมากินมาชิกิน,กนบแซ่บเป็นมะทำเมื่อเราก็เห็ุให้มันแล่เรียบร้อยเลยหากตานี่บบจมีตัชิพ่ออะไรมันยุ่งหลายปลาเขาอยากเ้าปลาอะไรเป็นไดเกินทานั่นเองรขบ แคดในหมาเพืปป่อนตู้บาได้ปะท่านูปักไว้หมัวเพิ่อนได้ใส่แคดเนี้ยตัวใสแคดเนี้ยมาแคดตัวเดียวเองเลยหนาวไปด่มาดานะน้ำลาคปลสูงรุสัลสงลงังสองน้า กระตานี่คือว่าสิพ่อเลยโอ่ยมันแบบยูเปลนาลาย หัวแฟนครบาไมทามัฝากเป็นมือกล้องไปมือ ข้าไปทำมือเนี่ยมันอะไรเนี่ยพระาราชล้นนี่ว่ามันสิมมั้งมัน,มน,มนอ่ะทาง 哥，妈不行，他妈不能喝，他不喝不带的呀，我也 ចំណាយទទួលរបស់ லை កពីទឹក

เบิงเนอเาับหลุดลงน้ำเนอเบิงคือสิแขงอะเหมือนกัน จบคิวไว้เพียงสัมมี่นะครัขอกราบขอมาในนมวยสวัสดีเด้อคลิปนี้ท่านอนุภาพูดรูปพิษหรือว่าว่าบวุ่นวายแตขอโทษขออภัยท่านไม่หลายเด้อคลิปนี้อนุภาก็ั้ได้จบลงไว้เพียงสัมมี่นะนั่นรอมาต่อ คลิปหน้านะคะที่ได้ถ่ายกับคลิปนี้เขากะว่าสบายดีสบายดีเนี่ยซีมซูบุสุบุนบอกว่าเป็นป้าลุงทำไมขเขากับเขาสบายดีเนี่ยจ้า